สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้เช่นเคยพบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วสำหรับวันนี้นั้นผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 12 มิถุนายน 2567 นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้นั้นก็ยังพอไปได้นั่นเองครับบางชนิดก็ปรับตัวขึ้นมากหน่อย มีบางชนิดที่ราคายังทรงตัวนั่นเองครับ จะมีชนิดไหนอย่างไรเดี๋ยวเราก็ไปฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะครับ ส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ 7 สาเหตุหลักนี้ด้วยกันก็คือ 1. สภาพอากาศ 2. การใช้ยาง 3. เศรษฐกิจโลก 4. อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5. ราคาน้ำมันตลาดโลก 6. การเก็งกำไรและ 7 ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับ เราก็จะมาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 65 บาท 75 สตางค์ ราคาวันนี้ปรับขึ้น 25 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 62 บาท 75 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 68 บาท 50 สตางค์ วันนี้ดีขึ้นปรับขึ้นมากหน่อย 1 บาท ราคาท้องถิ่น 65 บาท 50 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 65 บาท 50 สตางค์ วันนี้ก็ยังดีปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 1 บาท ราคาท้องถิ่น 62 บาท 50 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 55 บาท 50 สตางค์ ราคาวันนี้ก็คือทรงตัวเหมือนกับเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น 52 บาท 50 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 27 บาท 75 สตางค์ ราคาก็ยังเหมือนเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น 24 บาท 75 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 30 บาท 52 สตางค์ ราคาก็ยังทรงตัว ราคาท้องถิ่น 27 บาท 52 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 36 บาท 7 สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น 33 บาท 7 สตางค์ และยางก้อนถ้วย DRC 70% วันนี้ 38 บาท 85 สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่นนั้น 35 บาท 85 สตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคากลางยางคุณภาพดีที่จังหวัดสงขลานั่นเองครับ ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละท้องที่นั้น ราคาการซื้อขายจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ ก็คือจะไม่มีการซื้อขายราคาเท่ากัน ก็คือมันไม่มาตรฐานนั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์และก็คุณภาพยางของพี่น้องในแต่ละกลุ่มนั้นๆนั่นเองครับ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน 3 บาทนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็จะพาไปดูตารางการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่า มียางชนิดไหนตลาดไหนราคาปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้น ก็ให้รับชมตามแนวนอนตามนี้กันเลยนะครับพี่น้อง